สวัสดีที่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้เช้าวันที่ 21 เมษายน 2565 วันนี้ เป็นการเดินทางเข้า อำเภออุทุมพรนะครับ วันนี้พาเฟื่องฟ้าไปหาหมอนะครับ ซึ่งเป็นภารกิจ 2 เดือนครั้ง บางทีก็แม่ บางทีก็เฟื่องฟ้านี่แหละครับคือ นี่คือวิถีของคน ก็ เวลาเจ็บไข้ไม่สบาย แต่เฟื่องฟ้าเขาก็หาหมอทุก 2 เดือนอยู่แล้ว แล้วก็แม่ผมก็ทุกเดือนหรือว่า 2 เดือนแล้วแต่อาการนะครับ เป็นโรคประจำตัวทั้ง2คน ผมก็เป็นคนขับรถนะครับ ก็ไว้คอยบริการแต่ว่าที่บ้านเนี่ยโรงพยาบาลกับ บ้านเนี่ยมันจะห่างกันประมาณ 15 โลนะครับ 15 กิโลเมตร ก็ต้องใช้เวลา อันนี้เราออกมา 6:30 นะครับ จากบ้านมาก็ต้องไป จับบัตรคิวหรือว่ารอตรวจ ATK หรือเปล่าช่วงนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็จะต่างกับที่เราอยู่ในเมืองคือโรงพยาบาลเอกชนนะเราก็มาปรับตัวที่โรงพยาบาลศรีสะเกษศรีสะเกษเนี่ย ประกันสังคมไม่มีให้เลือกนะครับ มีให้เลือกแค่โรงพยาบาลเดียวนะครับ คือโรงพยาบาลศรีสะเกษที่เดียว แล้วก็กระจายมาตามอำเภอ จริงๆที่แรกเราไปหาที่ศรีสะเกษ ไปเข้าระบบที่ศรีสะเกษเราเลือกโรงพยาบาลศรีสะเกษเพราะว่ามาอยู่ที่นี่ก็เลือกโรงพยาบาล ที่จังหวัดเลยนะครับ แต่ว่าหมอก็กระจายมาตามจุดที่เราใกล้ใกล้บ้านที่เราอยู่ก็เลยต้องมาหาที่อำเภออุทุมพรนะครับ แต่ว่าก็ใช้เวลาเกือบทั้งวันหรือว่าครึ่งวันแล้วแต่ คนหรือว่าแล้วแต่หมอนัดนะครับ ก็นี่แหละ มันก็จะต่างกับโรงพยาบาลของที่เราเคยอยู่ใช้บริการอยู่มาที่นี่ก็ ครึ่งวันหรือว่าเลยครึ่งไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูเส้นทาง เช้าๆที่ศรีสะเกษกันนะครับ เราจะไป อุทุมพรแล้วก็เลี้ยวขวานะครับ ซ้ายไปราศีสไล นะครับ นี่นะครับตรงไปก็คือศรีสะเกษนะครับ จากบ้านผมไปศรีสะเกษ24 กิโลนะครับ ถ้าไปอำเภอก็ประมาณ10 15 ไม่เกิน 15 กิโลนะครับ ไปราศีสไลก็ 24 โลนะครับ อันนี้เราจะเข้าสู่ถนน 226 นะครับ อันนี้ไป สุรินทร์ บุรีรัมย์โคราชนะครับ สระบุรี เส้นหลักของการเดินทางของกรุงเทพนะครับ กรุงเทพมหานครผมก็จากจรมา 2 ปีนะครับเฟื่องฟ้า นะครับ กับเฟื่องฟ้าจากจรมา 2 ปี ยังไม่ได้เข้าเลยนะครับ ยังไม่ได้เข้าเมืองเลยกะว่าจะเข้าปีนี้ก็ พี่โอแกก็มาอีกแล้วพี่โอ โอไมคอน <laughs>
อืมเนาะเฟื่องฟ้าหายหมดละ
เฟื่องฟ้าก็ขวามือก็ไม่มีนะครับ นี่คือบ้านแกนะครับ เราเห็นเส้นทาง ตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้ คือจริงๆเส้นทางเส้นนี้ผมก็ถ่ายบ่อยมากเลย แต่ว่าก็อยากให้เห็นบรรยากาศอีกวันนะครับ ในการเดินทาง แต่ก่อนการที่จะเข้าเมืองแบบนี้มันแสนยุ่งยากนะครับต้องรอรถโดยสารรถประจำทางนะครับเดี๋ยวนี้ ก็มีรถส่วนตัวกันเยอะขึ้นนะครับรถโดยสารรถประจำทางก็ได้ ไม่มีแล้วนะครับที่วิ่งประจำทางทุกวันก็คือมีแต่รถ อะไรนะรถนักเรียนที่มารับส่งนักเรียนเป็นช่วงเวลาที่เปิดเทอมปิดเทอม เปิดเทอมแค่นั้นเองนะครับ226นะครับท่านผู้ชมกำลัง เดินทางไป ตัวอำเภออุทุมพรพิสัย นะครับ คือจริงๆว่าจะไลฟ์สดนะครับแต่ไลฟ์สดนะคุณภาพของภาพมันจะ drop ลงนิดนึงก็เลยถ่ายแบบนี้ไปเลยนะครับ ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ของการเดินทาง นะครับการทำคลิป YouTube นี่ก็คือ คนทำก็ต้องได้จากยอดวิวนะครับซึ่ง คือมันต้องใช้ การลงทุนลงแรงเพราะฉะนั้นคลิปทุกวันนี้ก็คือ ในส่วนของช่องของผมก็คือจะย่อลงเป็นแบบเรื่องของวิถีเพราะว่า ให้ผมไปทำ แต่ละคลิปที่เดินทางออกไปไกลๆมันคือถือว่ามัน ยังไม่คุ้มกับต้นทุนนะครับที่ไปทำนะครับเพราะว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายมี ค่าน้ำมันค่าแรงนะครับถ้าเรามานั่งตัดต่ออีก นะครับซึ่ง รายได้ที่เข้ามาคือเราไม่ได้มีช่องทางอื่นจากการยังไม่มีต้นทุนที่เข้ามา หนุนนะครับเราก็เลยทำคลิปแบบ ชมแบบนี้ไปก่อนนะครับรอให้เรามีกำลังเยอะกว่านี้เราก็จะ สามารถเห็น เรื่องราวต่างๆได้ ไกลขึ้นนะครับ คือ บางช่องใหญ่ๆผมก็เห็นทำเสื้อทำอะไรกันขายเพื่อเป็นตัวเสริมนะครับเขาก็มีทีมงานมี รายจ่ายมีคอร์สเยอะนะครับของช่องผมก็คือเหมือนกับว่า ผมไปเปิด shop เล็กๆอยู่ในห้างซึ่งคนเดินผ่าน อาจจะมองไม่เห็นมากนะครับไม่เหมือนร้าน shop ใหญ่ๆที่อยู่ในห้างนะครับมันก็เลย ประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก แฟนคลับนี่แหละครับช่วยสนับสนุนนะครับให้ นิคมออนทัวร์ได้ เสนอเรื่องราวให้กับ ท่านผู้ชมหรือว่าไปเจอแม่ค้าแม่ขายได้แบ่งปัน ของอร่อยหรือว่า แนะนำสินค้าขายช่วยชาวบ้านไปก็ได้นะครับ นี่ครับ คือจริงๆยอดวิวมันก็ จริงๆก็คือระบบมันเพิ่งจะ drop ลงเมื่อตอนธันวาเนี่ยนะครับพอข้ามปีมาก็เลยมันไม่เหมือนที่เราทำมาปี2ปีนะครับ คือเขาปรับนโยบายใหม่นะครับ อ่ะเราถือว่าก็ ผมก็ถือว่าได้เป็น partner ของYouTube แล้วครับก็ดีใจ <laughs> ก็ต้องทำต่อไปนะครับมากน้อยก็คือว่าเราได้ทำแล้วก็คือ มันเป็นงานของผมไปแล้วครับมันเป็นงานที่ว่า มันเคยทำแล้วมันเป็นเหมือนงานประจำไปแล้วครับมันก็เลยทำแล้วมันโอเคนะครับทำแล้วมันก็มีความสุขดี นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าตัวอำเภออุทุมพรนะครับให้ดูเส้นทางแล้วก็มาดูฟังผมคุยต่อเลย ตรงนี้ก็ เป็น4เลนแต่ก่อนก็ไม่ใช่4เลนนะครับ2เลน เสียดายตอนนั้นไม่ได้มีกล้องที่ถ่ายไว้ให้ผมยังไม่ได้มาอยู่บ้าน ไม่ได้ถ่ายถนนเป็น2เลนไว้เป็นอนุรักษ์นะครับอีก 10-20 ปีไปโอ้มาดูก็ยังคลาสสิกอยู่นะครับความเปลี่ยนแปลงความเจริญที่เข้ามา ผมจะถึงแยกอุทุมพรแล้วนะครับ แยก226ก็ถือว่ามาทักทายกันตอนเช้านะครับฟังเสียงผมไม่มีใครเป็นเพื่อนก็เปิดนิคมออนทัวร์นะครับมีทุกวันเลยคลิปถ้าวันไหนร่างกายดีหรือว่า มีเวลาผมก็จะพยายามอัพให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารกับ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนิคมออนทัวร์นะครับ ถึงแล้วนะครับซ้ายเราจะเข้าไปอุทุมพรนะครับ นี่ตรงไปเป็น226นะครับเป็นนู่นแหละครับตรงห้วยทับทันต่อไป ไปกรุงเทพได้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ จะเข้าไปโรงพยาบาลจริงๆ โอ้ดอกคูณตรงนี้สวยสวยมากนะครับ จริงเฟื่องฟ้าก็ ชินกับกรุงเทพ ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวได้เป็นบางอย่างระบบนะครับคือเคยกระชับฉับไว ต้องปรับตัวในเรื่องของเวลาเรื่องของ การมาโรงพยาบาลแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราผมจะเลี้ยวขวาเข้าไปในโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับตรงนี้ มาถึงโรงพยาบาลใช้เวลาเดินทางประมาณ10นาทีนะ10กว่านาที เพราะผมขับไม่เร็วมากใช้เวลาแค่ ใช้ความไวแค่ประมาณ60กิโลเมตร 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงไปเราตลาดอุทุมพรแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าโรงพยาบาลนะครับ นี่นะครับคนเฒ่าคนแก่ก็มารอเข้าคิวกันแต่เช้านะครับ คนไหนใกล้ก็มาจับบัตรคิวไว้ก่อนนะครับ ผมก็หาที่จอดรถต่อนะครับ วนหาที่จอดรถ ตรงไปคือตลาดอุทุมพรพิสัย โล่งๆเลยนะครับผมจะจอดตรงนี้แหละครับซ้ายมือ มันจะได้มีร่มเงาของอาคารหน่อยครับมาบังเวลาแดดมานะครับ ครับคลิปนี้ก็ พาทุกท่านมาชมเส้นทางแล้วก็ ถือว่าเป็นการทักทายสำหรับเช้าวันที่ 21 เมษายน 2565 นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ